น้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในสากลจักรวาล ในทุกๆพุทธเกษตร ในทุกๆดินแดนบริสุทธิ์ ในทุกๆดินแดน ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ถึงองค์ปัจจุบัน องค์พระศากยมุนีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กราบ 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 บทที่สิบแปด บทบุญกุศล ตามความปีติยินดี ในเวลานั้น พระเมตไตรโพธิสัตว์มหาสัตว์ ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้ามีสาธุชนชายหญิงทั้งหลาย ผู้ซึ่งเมื่อได้สดับธรรมปุณฑริกสูตรนี้แล้ว ตอบรับด้วยความปีติยินดี พวกเขาจะได้รับบุญกุศลสักเท่าใดพระเจ้าข้า ครั้งนั้น ท่านได้กล่าวเป็นคาถาประพันธ์ดังนี้ หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว ถ้าพวกที่เมื่อได้สดับฟังพระสูตรนี้แล้ว สามารถที่จะตอบรับด้วยความปีติยินดี พวกเขาจะได้รับบุญกุศลสักเท่าใดพระเจ้าข้า เวลานั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระเมตไตรโพธิสัตว์มหาสัตว์ว่า อาชิตะ หลังจากพระตถาคตเจ้า เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว สมมุติว่ามี หมู่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา และคนมีปัญญาอื่นๆ ไม่ว่าชราหรือหนุ่ม ผู้ซึ่งเมื่อได้สดับพระสูตรนี้ แล้วตอบรับด้วยความปีติยินดี และเมื่อออกจากที่ประชุมไปแล้ว ได้ไปยังสถานที่อื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นที่พักสงฆ์ ที่อันเป็นที่ร้างและเงียบสงัด เป็นเมือง เป็นชุมชน เป็นนิคม หรือเป็นหมู่บ้าน และณที่นั่น พวกเขาได้ใช้ความพยายาม ในการสอน และการแสดงธรรม ตามที่พวกเขาได้สดับมา เพื่อประโยชน์แก่บิดามารดา และญาติพี่น้อง กัลยาณมิตร และผู้คุ้นเคยของพวกเขา คนเหล่านี้ หลังจากได้สดับแล้ว ตอบรับด้วยความปีติยินดี และแล้ว พวกเขาเหล่านี้เองเช่นกัน ได้ถ่ายทอดคำสอนนี้ต่อไปอีก และมีคนผู้หนึ่ง เมื่อได้สดับแล้ว ตอบรับด้วยความปีติยินดี และได้ถ่ายทอดคำสอนนี้ต่อไปอีก และในทำนองนี้ คำสอน ได้ถูกถ่ายทอดต่อไปจากคนหนึ่งสู่คนหนึ่ง จนกระทั่ง ถึงคนที่ห้าสิบ อจิตะ บุญกุศลที่สาธุชนชายหรือหญิงคนที่ห้าสิบ ผู้ซึ่งตอบรับ ด้วยความปีติยินดีนี้ได้รับนั้น เราจะบรรยายให้พวกเธอทราบ ณ บัดนี้ พวกเธอจะต้องตั้งใจฟังให้ดี สมมุติว่ามีสรรพสัตว์ทั้งหลาย แห่งหกภูมิ ในสี่ร้อยหมื่นล้านอสงไขยโลกธาตุ อันเกิดจากสี่กำเนิด คือเกิดจากไข่ เกิดจากครรภ์ เกิดจากความชื้น และเกิดโดยโอปปาติกะ เป็นพวกที่มีรูป พวกที่ไม่มีรูป พวกที่มีความคิด พวกที่ไม่มีความคิด พวกที่ไม่ใช่มีความคิด พวกที่ไม่ใช่ไม่มีความคิด พวกที่ไม่มีขา พวกมีสองขา สี่ขา หรือหลายขา และสมมุติว่า ในหมู่สรรพสัตว์จำนวนมหาศาลนี้ มีคนผู้หนึ่งเข้ามาเพื่อแสวงหาบุญกุศล ได้ทำการสนองตอบ ความต้องการ ต่างๆของสรรพสัตว์ แจกจ่ายวัตถุแห่งความเพลิดเพลิน และของเล่นต่างๆแก่สรรพสัตว์เหล่านี้ทั้งหมด สรรพสัตว์เหล่านี้ได้รับทอง เงิน ไพฑูรย์ หอยสัง หินโมลา หินปะการัง อัมพัน และอัญมณีอันมหัศจรรย์ และมีค่า รวมทั้งช้าง ม้า รถ ปราสาท และหอสูง ซึ่งสร้างด้วยสิ่งมีค่าทั้งเจ็ดประการ มีมากพอที่จะบรรจุให้เต็มชมพูทวีป มหาทานบดีนี้ ได้บริจาคทานในลักษณะนี้เป็นเวลา แปดสิบ ปีเต็มแล้ว ได้เกิดความคิดดังนี้ เราได้บริจาควัตถุแห่งความสำราญ และของเล่นแก่สรรพสัตว์เหล่านี้ เพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว แต่สรรพสัตว์เหล่านี้ ในเวลานี้ ล้วนแก่ชรา อายุกว่า แปดสิบ ปี มีผมหงอกขาว หน้าเหี่ยวย่น และอีกไม่นาน พวกเขาก็จะตายแล้ว อย่ากระนั้นเลย ในเวลานี้ เราควรใช้พระธรรมของพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนและแนะนำพวกเขา ในทันที เขาได้เรียกสรรพสัตว์ทั้งหลายมาประชุมกันแล้ว ได้เผยแผ่พระธรรมไปในหมู่พวกเขา ทำการสอน ยังคุณประโยชน์ และทำความพอใจให้แก่พวกเขา ในชั่วขณะหนึ่ง สัตว์ทั้งหมด สามารถได้บรรลุโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค ทำอาสวะทั้งหลายให้หมดสิ้นแล้ว และเข้าไปอยู่ในฌานอย่างลึกซึ้ง ทั้งหมด ได้บรรลุ ความเป็นอิสระ และได้มีวิโมกข์แปดเป็นสมบัติแล้ว นี่แน่ พวกเธอมีความเห็นเป็นไฉน บุญกุศลที่มหาทานบดีผู้นี้ ได้รับมีมากมายหรือไม่ พระเมตไตรได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า บุญกุศลของคนผู้นี้มีมากมายจริงๆ ไม่อาจวัดได้ และไม่มีขอบเขตจำกัด แม้ว่าทานบดีผู้นี้ ได้ให้เพียงแต่ของเล่นทั้งหมด แก่สรรพสัตว์เท่านั้น บุญกุศลของเขา ก็ยังมากมายไม่อาจวัดได้ แล้วจะยิ่งมีมากกว่านี้อีกสักเท่าใด เมื่อเขาสามารถทำให้สรรพสัตว์เหล่านั้น ได้บรรลุอรหัตผลเล่าพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระเมตไตรว่า บัดนี้เราจะกล่าวถึงเรื่องนี้ ให้เธอเข้าใจแจ่มแจ้ง คนผู้นี้ ได้บริจาควัตถุแห่งความสำราญ ทั้งหลายนี้ให้แก่สรรพสัตว์แห่งหกภูมิ ในสี่ร้อยหมื่นล้านอสงไขยโลกธาตุ และยังทำให้พวกเขา ได้บรรลุอรหัตผลอีกด้วย แต่บุญกุศลที่เขาได้รับ ไม่อาจเทียบเท่ากับบุญกุศลของคนที่ห้าสิบ ผู้ซึ่งเมื่อได้สดับเพียงคาถาหนึ่ง ของธรรมปุณฑริกสูตร แล้วตอบรับด้วยความปิติยินดีได้รับเลย ไม่อาจเท่ากับ หนึ่งในร้อย หนึ่งในพัน แม้หนึ่งในร้อยพันหมื่นล้าน มันมากมายเหนือการคำนวณ การอุปมา หรือการเปรียบเทียบ จะแสดงการเปรียบเทียบได้จริงๆ อชิตะ บุญกุศล แม้คนที่ห้าสิบ ผู้ซึ่งได้สดับธรรมปุณฑริกสูตร ขณะที่ถ่ายทอดต่อกันมาจนถึงเขา และตอบรับด้วยความปิติยินดีได้รับนั้น มีมากมายหลายอสงไขยไม่อาจวัดได้ ไม่มีขอบเขตจำกัด เพียงนี้ แล้วจะมีมากกว่านี้อีกสักเท่าใด แก่ผู้ที่เป็นคนแรกสุดในที่ประชุม ผู้ซึ่งเมื่อได้สดับพระสูตรนี้แล้ว ตอบรับ ด้วยความปิติยินดีเล่า บุญกุศล ของเขา จะมีมากกว่าด้วยจำนวนอสงไขย อันไม่อาจวัดได้ ไม่มีขอบเขตจำกัด อันที่จริงแล้ว ไม่อาจเปรียบเทียบได้เลย อีกประการหนึ่ง อชิตะ สมมุติว่า คนผู้หนึ่ง ด้วยเห็นแก่พระสูตรนี้ ได้ไปยังที่พักพระสงฆ์ และไม่ว่านั่งอยู่หรือยืนอยู่ แม้เพียงชั่วขณะ ที่ได้สดับพระสูตรนี้ จึงได้รับเอาไว้ บุญกุศลที่เขาได้รับ จะมีดังนี้ เมื่อเขาเกิดใหม่ในชาติต่อไป เขาจะได้รับความเพลิดเพลิน จากยานพาหนะที่สวยที่สุด เลิศที่สุด และมหัศจรรย์ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นช้าง ม้า และรถ และเสลี่ยงประดับเพชรพลอย และจะได้ขึ้นนั่งบนราชรถสวรรค์ หรือสมมุติว่า มีคนผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งฟังการแสดงธรรมอยู่ และเมื่อมีอีกคนหนึ่งเข้ามา คนแรกเชิญชวน ให้เขานั่งลงฟังธรรมด้วย หรือแบ่งที่ให้เขา และเชิญให้เขานั่งลงแล้ว บุญกุศล ที่คนผู้นี้ได้รับ จะเป็นดังนี้คือ เมื่อเขาไปเกิดใหม่ เขาจะไปเกิดบนบัลลังก์ของท้าวสักกะ เกิดบนบัลลังก์ของพระพรหมเทพราช หรือไปเกิดบนบัลลังก์ของพระเจ้าจักรพรรดิราช อชิตะ สมมุติว่า มีคนผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งได้พูดกับอีกคนหนึ่งว่า มีพระสูตรหนึ่งชื่อ ธรรมปุณฑริก ขอให้เราไปฟังด้วยกันเถิด และสมมุติว่า อีกคนหนึ่ง ได้ไปเมื่อได้รับการชักชวน และเพียงชั่วขณะหนึ่ง ได้สดับพระสูตรนี้ บุญกุศลของคนแรก จะเป็นดังนี้คือ เมื่อเขาได้ไปเกิดใหม่ เขาจะได้ไปเกิดร่วมสถานที่กับพระโพธิสัตว์ผู้บรรลุธารณี มีอินทรีย์และปัญญาเฉียบแหลม ตลอดเวลาร้อยพันหมื่นยุค เขาจะไม่เป็นใบ้ ปากของเขาจะไม่มีกลิ่นเหม็น ลิ้นของเขาจะไม่เจ็บ หรือปากของเขาจะไม่เจ็บ ฟันของเขาจะไม่ห่าง ไม่ดำ ไม่เหลือง ไม่เป็นรู ไม่หักหลุด หรือไม่เกะกะ ริมฝีปากของเขา จะไม่ห้อยลง หรือปิ้นขึ้น หรือหยาบ หรือแตกปิ หรือเป็นแผลพุพอง หรือผิดรูป หรือบิดเบี้ยว หรือหนาเกินไป หรือใหญ่เกินไป หรือสีดำ หรือสีซีด หรือไม่มีตรงไหนที่ไม่น่าดูเลย จมูกของเขา จะไม่กว้างเกินไป หรือแบน หรือบูบี้ หรือโค้งงอจนเกินไป ใบหน้าของเขาจะไม่เป็นสีดำ หรือจะไม่ยาวและแคบ หรือแก้มตอบและบิดเบี้ยว ไม่มีสิ่งใด ที่ไม่น่าดูบนใบหน้าของเขาเลย ริมฝีปาก ลิ้น และฟันของเขาทั้งหมด ได้สัดส่วนอย่างสวยงาม จมูกของเขาจะยาว และตั้งสูง ใบหน้าของเขากลมเต็ม คิ้วยาวและตั้งสูง หน้าผากกว้าง เรียบและได้รูปพอดี และเขา จะมีลักษณะประจำทุกอย่างที่เหมาะกับความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าเขาจะเกิดในชาติใดๆ เขาจะได้พบพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมของพระองค์ และมีความศรัทธาในคำสอนของพระองค์ อาชิตะ พึงสังเกต ค่าบุญกุศล ที่ได้รับ เพียงด้วยการชักชวนคนผู้หนึ่ง ไปรับฟังพระธรรมมีมากดังนี้ แล้วจะมีมากกว่านี้อีกสักเท่าใด ถ้ามีผู้ใดรับ สอน อ่าน และสวดพระสูตรนี้ด้วยใจเดียว และต่อหน้าที่ประชุมใหญ่ ทำให้เป็นลักษณะเฉพาะต่างๆ เพื่อประโยชน์ของประชาชน และปฏิบัติตามที่พระสูตรแนะนำ ในเวลานั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงปรารถนาที่จะกล่าวความหมายของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง จึงได้ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ดังนี้ ถ้าผู้ใดในธรรมสภา สามารถได้ฟังพระสูตรนี้ แม้เพียงคาถาเดียว และตอบรับด้วยความปีติยินดี แล้วสอนแก่ผู้อื่น และในแนวทางนี้ คำสอนได้ถูกถ่ายทอดต่อไป จนกระทั่ง ถึงคนที่ห้าสิบ บุญกุศลที่คนสุดท้ายนี้ได้รับ จะเป็นเช่นที่เราจะอธิบายให้ฟังณบัดนี้ สมมุติว่า มีมหาทานบดีคนหนึ่ง ผู้ให้ความสุขสำราญ แก่หมู่ชนนับไม่ถ้วน ทำอย่างนี้เป็นเวลา แปดสิบ ปีเต็ม สนองตอบความต้องการของทุกคน และเมื่อได้เห็นเครื่องหมายแห่งความชรา และอายุมาก ผมหงอกขาว และหน้าเหี่ยวย่น ฟันหัก และรูปร่างร่วงโรย เขาคิดว่า พวกเขาใกล้ความตายแล้ว บัดนี้เราจะต้องสอนพวกเขา เพื่อให้พวกเขาได้รับผลแห่งมรรค ในทันที เขาได้ใช้กุศโลบาย ทำการสอนพระธรรมแท้แห่งนิพพาน ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดถาวรหรือมั่นคง แต่ทั้งหมดเป็นเหมือนฟองอากาศ ฟองน้ำ หรือเปลวแดด เพราะฉะนั้น พวกท่านทั้งหลาย จะต้องเร่งรีบ เรียนรู้ ไม่ให้ยินดี และจงหลีกเลี่ยงจากมันเสีย เมื่อประชาชนได้ฟังพระธรรมนี้ ทั้งหมดสามารถได้เป็นพระอรหันต์ มีอภิญญาหก วิชาสาม และวิโมกข์แปด แต่คนที่ห้าสิบ ผู้ที่เมื่อได้ฟังคาถาเดียว แล้วตอบรับด้วยความปีติยินดี จะได้รับบุญกุศล มากกว่านั้นเสียอีก เหนือการบรรยาย ด้วยการอุปมาหรือการเปรียบเทียบ และ ถ้าผู้ใด ที่มีคำสอน ที่ได้ถ่ายทอดมาถึงเขา ได้รับบุญกุศล ที่ไม่อาจวัดได้นี้ แล้วจะมีมากกว่านี้อีกสักเท่าใด แก่ผู้ที่อยู่ในธรรมสภา ได้ฟังพระสูตรเป็นครั้งแรก และตอบรับ ด้วยความปีติยินดี สมมุติว่า คนผู้หนึ่ง ชักชวนอีกคนหนึ่ง ชักนำเขาไปฟังธรรมปุณฑริก กล่าวว่า พระสูตรนี้ลึกซึ้ง และมหัศจรรย์นัก ยาก ที่จะพบได้ในเวลาหนึ่งพันหมื่นกัป และสมมุติว่า เมื่อถูกชักชวน คนนั้น ได้ไปฟัง แม้ว่าเขา จะได้ฟังเพียงชั่วขณะหนึ่ง บุญกุศล ที่คนที่หนึ่ง จะได้รับตอบแทน เรา จะบรรยายให้ละเอียดณบัดนี้ ยุคแล้วยุคเล่า ปากจะไม่เจ็บ ฟันไม่หัก ไม่เป็นสีเหลืองหรือสีดำ ริมฝีปากไม่หนา ไม่ปิ้นหรือหรือไม่แตก ไม่มีลักษณะใดที่น่าเกลียด ลิ้นไม่แห้ง ดำ หรือสั้นเกินไป จมูกตั้งตรง ยาวและตรง หน้าผากกว้าง เรียบและได้รูปพอดี หน้าและตาเข้ากันพอดี ดูน่าประทับใจ เป็นชนิด ที่ประชาชน ใคร่ได้ยนยิ่งนัก ลมหายใจ ไม่มีกลิ่นเหม็น แต่จะมีกลิ่นหอมของดอกอุบล ระเหยออกจากปากของเขาเป็นนิจ สมมุติว่า มีคนผู้หนึ่งไปยังที่พักสงฆ์ตั้งใจที่จะได้สดับฟังธรรมปุณฑริกสูตร และสดับฟัง ด้วยความปีติยินดีสักครู่หนึ่ง เรา จะบรรยายบุญกุศล ที่เขาจะได้รับให้ฟัง ในชาติหน้าในหมู่เทวดาและมนุษย์ เขา จะได้รับช้าง ม้า รถมหัศจรรย์ เสลี่ยง ประดับเพชรพลอยอันหายาก และจะขึ้นโดยสาร บนราชรถแห่งสวรรค์ ในสถานที่ที่มีการแสดงธรรมอยู่ ผู้ใด เชื้อเชิญ ให้อีกคนหนึ่งนั่งลงและฟังพระสูตรนี้ บุญกุศล ที่เขาได้รับ จะช่วยให้เขาได้รับ บัลลังก์ของท้าวสักกะ ของพระพรหม และพระเจ้าจักรพรรดิราช แล้วจะมีมากกว่านี้อีกสักเท่าใด ถ้าเขารับฟังด้วยใจเดียว อธิบาย และแสดงความหมาย และปฏิบัติพระสูตร ตามที่พระสูตรสอนแล้ว บุญกุศล ของคนผู้นั้น จะมีมากมายไร้ขอบเขต จบ บทที่สิบแปด บทบุญกุศล ตามความปีติยินดี สัทธรรมปุณฑริกสูตร